สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สมาคมการค้าการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะ วันนี้ดิฉันนางสาวอธิพิกิจพรจีราภักดิ์นายกสมาคมค่ะ และสมาคมของเราเรียกย่อๆว่า APLITA นะคะ ยินดีต้อนรับประชาชนทั้งในและต่างประเทศกับการเข้าเยี่ยมนะคะผู้อำนวยการของโรงเรียนลาซานกรุงเทพของเรา และสำคัญที่สุดวันนี้นายกสมาคมมาในนามของตัวแทนนะคะของประเทศจีนโดยที่สมาคมได้เซ็นความร่วมมือกับรัฐบาลจีนที่ผ่านมาทั้งหมด 5 เดือนที่ผ่านมานะคะ และนี่เป็นโครงการแรกในด้านการศึกษาที่รัฐบาลจีนส่งเสริมให้โรงเรียนในเครือของภาครัฐของจีนนะคะ ได้มีการเซ็นความร่วมมือกับโรงเรียนในระดับ high school นะคะ ซึ่งหนึ่งในการคัดเลือกของเราลาซานจะถูกเข้าบรรจุในเรื่องของการศึกษา การเรียนทางออนไลน์ฟรีเสาร์และอาทิตย์สำหรับน้องๆ